สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษวันนี้วันที่ 14 กันยายน 2564 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เมื่อวานนะครับใส่ชุดสีกากีขีดเต็มบ่าเลยครับ สร้างภาพโอบไหล่กัน ดูประหนึ่งว่ามีความรักสมัครสมานปานจะกลืนกินแหละครับ ประยุทธ์บอกว่าเลิกสักทีเรื่องผมกับบิ๊กป้อมสบายใจทุกวัน ขอสื่อเลิกเสี้ยม โทษสื่อว่าอย่างนั้นเถอะ ความจริงนี่เขานี่รักกันมาตั้งแต่ไหนเท่าไหนแล้วเป็นบูรพาพยัคฆ์ เติบโตจากสายทหาร สายบังคับบัญชาซ้ายหันขวาหัน มีเคารพระหว่างรุ่นน้องรุ่นพี่ อธิบายว่าอย่างนั้นครับแต่เมื่อวานนี้ขาดอนุพงศ์ ขาดป๊อกไปหนึ่งคนถ้าป๊อกเข้ามาใน เวทีละครเมื่อวานเนี้ยก็จะสมบูรณ์แบบ แต่ว่า สร้างยังไงหลอกคนอื่นพอหลอกได้แต่หลอกตัวเองหลอกไม่ได้ครับ ธรรมะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าหลอกคนทั้งโลกได้แต่ว่าหลอกตัวเองไม่ได้ ถามจริงๆถามประยุทธ์จันทร์โอชาจริงๆครับถ้ารัก ประวิตรวงษ์สุวรรณจริงๆถามหน่อย ทำไมไม่ให้ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ทำไม ไม่มอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้แก่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณดูแลเหมือนเดิม ไปยึดอำนาจจากพี่เขามาทำไม รักยังไงเนี่ยยึดหมดเลยยึดมาเป็นของตัวเอง ตำแหน่งเยอะแยะทั้งสบคทั้งอะไรมั่วไปหมดประชุมที่ดินประชุมน้ำประชุมอะไรนายกทั้งนั้น เดี๋ยวนี้เป็นนายกรองนายกรัฐมนตรีลอยครับขาลอย ไม่มีหน่วยงานดูแลอย่างนี้หรือ ที่รักพี่ <laughs> อมพระอมโบสถ์อมศาลาการประเรียนมาพูดก็ไม่มีใครเชื่อครับเพราะพวกคุณแตกแยก แก้วมันร้าว ปริอย่างไม่สามารถประสานกันได้ ปรับ โยกย้ายปลด ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและ นางนฤมลพินโยสินวัตรออกจากรัฐมนตรีช่วย แต่ <laughs> เขามีตำแหน่งเลขาธิการพรรค พลังประชารัฐและเหรัญญิกพรรค แล้วมันจะมองหน้ากันได้อย่างไร หรือว่าใส่แมสใส่แว่นตาดำ ประชุมพรรควันที่ 15-16 วันพรุ่งนี้มื้อลืนเนี่ยที่รัฐสภาจะทำกันอย่างไงอย่าหลอกกันเลยครับ แต่ก็แตกแยกก็แยกส่วนคุณจะรักกันหรือแตกแยกกันเนี่ยผมเห็นว่าประชาชนไม่ได้อะไรเลยครับ โควิด วัคซีนได้เพิ่มมาไหม ความรักสมัครสมานระหว่างคนหมดสภาพ ประวิตรเนี่ยเท่ากับถูกปลดระวางรู้ไหมคุณประวิตรคุณป้อม น้องชายคุณนี่คือ <laughs> ประยุทธ์ผมไม่ได้เสี้ยมนะครับเขาปลดระวางคุณเขาทำทีมาส่งคุณที่รถแค่นั้นเองความจริงเขาปลดระวางไม่ให้ดูแลอะไรแล้วลุกก็ยำลำบากนั่งก็ลำบากยืนก็ลำบากโอ้ยป้อมไปน่าสงสารจริงๆนะครับบ้านเมืองไม่ได้อะไรหรอกครับ จากการที่ ประวิตรและประยุทธ์ ทำ เรื่องว่ารักกันสมานสามัคคีกันดังที่ผมกราบเรียนไม่เห็นได้อะไรครับทุกคนอยากให้คุณนี่ออกไป พ้นจากเวทีทางการเมืองเพราะมาทางไหนให้ไปทางนั้นครับมาจากการยึดอำนาจสุมหัวกัน วางแผนยึดอำนาจอธิปไตยประชาธิปไตยไปไว้ในมือแล้วก็มา แซง เป็นไม่ถูกกันแซงเป็นการถูกกันปรับคนนี้ออกปรับคนนี้ออกครับอำนาจซึ่งไม่ได้มาจากประชาชนไม่อยู่จีรังยั่งยืนหรอกครับ ตู่ป้อมรักกันปานจะกลืน ดูชื่นมื่นจะกลืนกิน แต่ความจริงนั้นพังพิน หมดสิ้นความรัก สมัครสมาน <laughs> ตู่ป้อมรักกันปานจะกลืนดูชื่นมื่นจะกลืนกินแต่ความจริงนั้นพังพิน หมดสิ้นความรักสมัครสมาน <laughs> ป้อมเอ้ยเขาปลดระวางแล้ว <laughs> เขาปลดระวางแล้ว เหมือนรถไฟญี่ปุ่นเขาปลดระวางไทยก็ไปขอทานรับบริจาคมาจากญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นล่ะครับป้อมเอ้ยประยุทธ์สร้างภาพยังไงมันไม่ เอาปิดฟ้าด้วยฝ่ามือเนี่ย มันยังไงก็ดู <laughs> มันปิดไม่มิดหรอกครับ สวัสดีครับ